ลูกเจ็ดสิบเซน ที่แรก ลูกนี้ตำหนิ บางสายขวา เหลือเคลือบแลกเกอร์กับบากล็อกลูก ไม้ได้ไม้แก่ ไม้อ่อนจะเป็นเหมือนตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้อ่อน อ่อนจะงอแล้วก็จะดัดไม่ได้นะครับ ดัดถ้าดัดก็จะไปเลย ไปตามที่เราดัด แล้วก็จะเด้งกลับมาที่เดิม นี่คือไม้อ่อน พวกนี้ไม่ได้ทิ้ง ตัวนี้แก่แต่อาจจะยังไม่ดำเพราะว่าเป็นไม้ใหม่ ไม้ตัดมาบ่มไว้ ครับเดี๋ยวบากลูกให้ ครับผมเทส ใส่ลูกลูกดอก สี่ลูก พี่เขานะ ตัวนี้เจ็ดสิบเซนนะครับ ตัวนี้สิบมิลนะครับ อ่าลูกเก้ามิลแต่ไกลตั้งสิบมิล ลูกที่หนึ่งผ่านไปครับ ลูกที่สองครับ นายเขาบอกใส่ไกลกล่อง อ่าตัวนี้ต้องติดติดนะครับ ปรับไหมครับ ปรับข้างหน้าครับ หลายคนมาบากข้างหลังเพิ่มไม่ใช่นะครับ ต้องปรับข้างหน้านะ ถ้าเป็นไกรุ่นใหม่ๆนะ นะครับใส่ไปปึ๊บเรียบร้อยนะครับ กด ลูกวิ่งออกได้ ผ่านนะครับลูกที่สอง อ่าลูกที่สามครับ ได้นะครับ ลูกที่สี่ครับ ได้นะครับพอดีนะครับ คิดว่าน่าจะใส่ได้กับไกทุกรุ่นนะครับ ยกเว้นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นที่ รุ่นที่เหล็กตัวล็อกไกเป็นตัวหนานะครับ เป็นไกเหล็กนะครับ รุ่นนั้นน่าจะใส่ น่าจะต้องบากกินข้างหลังนิดนึงนะครับ เพราะว่าไกรุ่นนั้นมันล็อกลูกได้ น้อยนะครับ ตัวนี้ล็อกค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ เป็นเซนเลยนะครับ ตัวนี้ไกรุ่นใหม่ เทสลูกเอียงหรือไม่เอียงนะครับ นี่เป็นก้านลาน สี่ลูกนะครับ เข้าไป เห็นไหมครับ ใส่ได้ทุกกระบอกขึ้นเซฟเพื่อความปลอดภัยนะครับ ขึ้นยางเสร็จนะครับ ขึ้นยางเสร็จเห็นได้ว่าลูกจะไม่เอียงนะครับแบบนี้ผ่านครับ กดยางนะครับ ที่หนึ่ง ไปลูกที่สองนะครับ ปึ๊บ ไปนะครับขึ้นยางขึ้น safe ก่อนนะครับ safe เสร็จนะครับลูกไม่เอียงนะครับปลอดภัยนะครับซ้ายขวาปลอดภัยนะครับ ลูกไม่เอียงนะครับโอเคครับผ่าน กดยาง ลูก ไปลูกที่สองนะครับ ตัวนี้แน่นนิดนึงนะครับเนื่องจากตัว center ลูก center ไกกับ center รางมันติดกันประมาณครึ่งมิล ใส่ได้ครับ เรามาดูกันว่าลูกจะเอียงหรือเปล่านะครับ ลูกไม่เอียงนะครับผ่านครับ ลูกสุดท้ายนะครับ ใส่ได้นะครับ เซฟได้ แสดงว่าล็อกอยู่นะครับ ยาง เกดูลูกไม่เอียงนะครับ ซ้ายขวาปลอดภัยนะครับ เสร็จครับจบส่งงานสีลูกครับ เคลือบแลกเกอร์ครับ ติดตามด้วยนะครับ